มีแต่แกงน้ำไม่มี ไม่มีแต่ผัก เดี๋ยววันนี้วรุตาจะทำแกงไตปลาก็จะมีใส่มะเขือพวง ใส่กล้วยที่เพิ่งตัดมา แล้วก็มีลูกขนุน แล้วก็มีเม็ดขนุนด้วยค่ะ มาช่วยกันค่ะ สามีขมีขมัน ปิดมะเขือพวงแบบตั้งหน้าตั้งตา อุ้ยได้เยอะมากเลยค่ะ สงสัยวันนี้วรุตาน่าจะได้หม้อใหญ่ทีเดียวเลยค่ะ Das ist für dich. Tauben aber.
Mhm.
Ne?
Hier auf dem Dach waren heute auch Tauben zugange. Zum ersten Mal jetzt.
Ich schon mehr.
Das ist alles Müll.
Hast du geguckt heute, wie viel Grad?
Nicht so genau geguckt, aber in dieses Amper OBB war es 41.
Hä?
Ja.
Aber das ist geil.
Wenn das stimmt, das Ampo hier als Standort jetzt, ne?
So wie Ampel, so wie vom gestern haben wir geguckt, Ampel.
Ja, was ich dir gezeigt habe da. Ja, genau. Mhm. Da waren 41 Grad. Ja.
Aber also heute gibt auch Markt.
Mhm.
Vom die Sonne vom Tempo.
Mhm.
Gib auch so Glühwürmchen.
Ja, wegen der Grille, ich fahre jetzt dahin. Wie. Kann ich jemand was mitbringen noch irgendwie?
Hm?
Kann ich jemand noch was mitbringen?
Warum keiner?
So.
Ja, kannst du?
Das bringe ich erstmal weg. Ja, das ist
Ja. Mhm. แกงไตปลาหม้อใหญ่ วันนี้วรุตาจะทำให้คุณบัวชุมด้วยค่ะ หม้อใหญ่ๆ สามีแกะมะเขือพวงเรียบร้อย แล้วก็นี่คือ วรุตาให้ดู เม็ดขนุนหอมอร่อยมากเลยค่ะ ต้มแล้วนั่งกินแบบมีความสุขมาก ลูกขนุนหอมสุดๆเลยค่ะ Aber in Showroom gibt keine Velos.
Wo?
Das ist vom Toyota, ja?
Gibt's auch.
Habe ich nicht gesehen.
Ja, wahrscheinlich dann noch eine andere Abteilung.
Ach so.
War ziemlich groß, ja. Corolla stand ja auch ganz in der äußersten Ecke in so einem Lager.
Aha. Und kann er so machen oder nicht? Und dann kann man so entscheiden.
Ja, klar.
Aber warum soll es nicht gehen?
Nein, wie aussieht, was so machen. Sowieso vom Anfang habe ich schon gedacht, so wie sie auch so. Weil so da vorne, die Tür braucht man nicht so irgendwo noch extra bauen, weißt du?
Mhm.
ใส่เครื่องแกงไปแล้วค่ะ มะเขือพวงแล้วก็ กล้วย ล้นหม้อเลยค่ะ เนื้อปลานะคะ งานนี้หม้อล้นล้นหม้อ ล้นจริงๆเลยค่ะ หม้อนี้มีแต่ผักเลยค่ะ ผักกับผัก โอ้ยน้ำข้นมาก ความที่ผักเราเยอะ เราก็เลยใส่แบบเต็มพิกัด หอมมาก แกงไตปลาของวารุตา อุ้ย แกงไตปลาที่ไหนก็ใส่มะเขือพวงค่ะเนี่ย มีเจ้านี้แล้วค่ะ มีอะไรก็ใส่ลงไป โอ้ยน้ำแกงนี่ข้นมาก ดูแครอทนะคะ แครอทเปื่อยแล้ว มะเขือเปื่อยแล้ว โอ้ยหอมมาก อร่อยแบบไม่ต้องปรุงอะไรเลย ตามมาด้วยใบมะกรูดโรยหน้า คืออยู่ที่นี่นะคะ เรามีสมุนไพรเยอะมาก ฉะนั้นวรุตาก็เลยจัดเต็มไม่ยั้งเลยค่ะ แบบ แล้วอยากจะบอกว่ามันหอมมากจนแมงวันมาตอมกันแบบหึ่งๆกันไปเลยค่ะ เดี๋ยวรุตาต้องตักไปให้คุณผู้ชมถ้วยหนึ่งนะคะ มีอะไรเราก็แบ่งปันกันค่ะ เธอแกงอะไร เธอก็แบ่งให้วรุตา วรุตาแกงอะไรก็จะแบ่งกันไปแบบนี้ละค่ะ โอ้ น่ากินมาก โอ้โห ไม่อยากจะบอกว่าอร่อยจริงๆเลยค่ะ ตักให้คุณผู้ชมค่ะ มีแต่แกงน้ำไม่มี ไม่มีแต่ผัก น่าทานมาก